ภาพที่เห็นเป็นปัญหาผมร่วงของคุณรสนะครับ ซึ่งร่วงสระผมทีเนี่ยร่วงเป็นกระจุกใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็หลังจากใช้ฮาวิล่าไปประมาณสองเดือนเนี่ยจากกระจุกใหญ่ๆก็เหลือกระจุกเล็กนิดเดียว เดี๋ยวลองมาฟังนะครับว่าคุณรสเขียนคำวิจารณ์ให้ฮาวิล่าอะไรบ้าง รับรองว่าฟังและยาวแต่ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ ใช้เองจนมั่นใจดีจริงถึงได้มารีวิว เพื่อคนที่ทุกข์ใจจากผมร่วงผมบางได้มาใช้ ขอแค่อย่าใจร้อน การฟื้นฟูต้องใช้เวลา แต่เห็นผลไม่นานเกินหนึ่งขวด ใช้ตามคำแนะนำของเขานะ หามานานมาก แชมพูที่ใช้แล้วผมร่วงน้อยลง ใช้แล้วไม่คันไม่มีรังแค ไม่ทำให้เป็นสิวที่หน้า เพราะแพ้และกลิ่นไม่แรง ลองใช้มาเยอะ ไม่เห็นผลกับเราเลย จนเจอฮาวิล่านี่ใช่เลย ตอนแรกที่ดูฮาวิล่าเห็นราคาก็ลังเล แพงจัง แต่เขาไม่เหมือนใครตรงที่เป็นสมุนไพรสด คงดี ลองมาเยอะและลองอีกสักอันนึงก็น่าจะได้สั่งมาเลย ใช้ไปสองสัปดาห์ไม่เห็นจริงเหมือนคนอื่น อืม หัวเรามันคงแย่มานานต้องใช้เวลาฟื้นฟู เห็นผลช้าเร็วแต่ละคนแตกต่างกัน ไม่ใช่แชมพูเทวดา จะใช้ปุ๊บเห็นผลปั๊บ ใช้สักครึ่งขวดน่าจะรู้ อย่าคิดมาก รู้แค่สัมผัสแรกที่ใช้คือผมสะอาดดี สระครั้งที่สอง ครั้งแรกสองปั๊ม ครั้งสองก็สองปั๊ม ฟองเต็มเลย ผมเราปะบ่า จริงๆมันร่วงลดลงทีละหน่อย ผ่านไปหนึ่งเดือน เออ เริ่มเห็นผมร่วงลดลงแล้ว เห็นชัดผ่านไปสองเดือน หุยดีใจอ่ะ ใช้แค่แชมพูนะ ไม่บางมากเลย ไม่ได้ใช้โทนิก ใช้แค่แชมพูอย่างเดียวก็เอาอยู่แล้ว ไรผมข้างหน้าจากที่ บางไปนานก็เริ่มกลับมา เดือนต่อๆมาตอนเป่าผม ผมขึ้นใหม่เริ่มยาว ถึงได้เห็นว่าผมขึ้นสั้นๆชี้เต็มไปหมด รวบผมกำได้เต็มมือ ใช้มาแปดเดือนแล้ว และยังใช้ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อสุขภาพผมที่ดีจากแชมพูธรรมชาติ คราวนี้เจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ผมบางผมร่วง บางคนข้างหน้าแหว่ง ข้างหลังโหว่ รีบบอกเขาเลย ส่งข้อมูลส่งคลิปให้ดู คนไม่รู้จักก็บอก แม่ค้าก็บอก ไม่เว้น ของดีต้องบอกต่อ อยากให้เขามีความสุขกับผมเหมือนเรา แพงตอนซื้อ ถูกตอนใช้ เพราะใช้ไม่เยอะ ฟองก็เยอะแล้ว ใช้ได้นาน ผมขึ้นมากกว่าร่วง เพราะตรงที่ไม่ขึ้นมานานก็เริ่มขึ้นแล้ว ก็ขอขอบคุณคุณรสมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นคำวิจารณ์ที่เขียนมาให้ยาวมาก แต่ก็ฟังแล้วก็มีประโยชน์นะครับ ทั้งเรื่องของการที่ เรียกว่าต้องให้เวลาไม่ใจร้อนนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาว่าแพงอาจจะรู้สึกแพงตอนซื้อ แต่พอใช้แล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันราคาถูก เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันชัดเจนนะครับ ใครที่มีปัญหาสุขภาพเส้นผมนะครับ ก็อยากให้เปิดใจลองใช้ฮาวิล่าดู เพราะว่าเราอยู่ คู่เรียกว่าเราอยู่คู่คนไทยมาสิบปีแล้วเราดูแลคนที่มีปัญหาสุขภาพเส้นผมมาสิบปีได้รับผลลัพธ์ที่ดีมาโดยตลอดเลยครับดังนั้นใครที่มีปัญหาก็สามารถปรึกษาเข้ามาปรึกษากับเราได้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมและทีมงานฮาวิล่าจะเข้ามาช่วยกันตอบครับ
สาม สอง หนึ่ง
ภาพที่เห็นเป็นปัญหาผมร่วงของคุณรสนะครับซึ่งร่วงสระผมทีเนี่ยร่วงเป็นกระจุกใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็หลังจากใช้ฮาวิล่าไปประมาณสองเดือนเนี่ยจากกระจุกใหญ่ๆก็เหลือกระจุกเล็กนิดเดียวเดี๋ยวลองมาฟังนะครับว่าคุณรสเขียนคำวิจารณ์ให้ฮาวิล่าอะไรบ้างรับรองว่าฟังและยาวแต่ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับใช้เองจนมั่นใจดีจริงถึงได้มารีวิวเพื่อคนที่ทุกข์ใจจากผมร่วงผมบางได้มาใช้ขอแค่อย่าใจร้อนการฟื้นฟูต้องใช้เวลาแต่เห็นผลไม่นานเกินหนึ่งขวดใช้ตามคำแนะนำของเขานะ หามานานมากแชมพูที่ใช้แล้วผมร่วงน้อยลง ใช้แล้วไม่คันไม่มีรังแคไม่ทำให้เป็นสิวที่หน้าเพราะแพ้และกลิ่นไม่แรงลองใช้มาเยอะ ไม่เห็นผลกับเราเลยจนเจอ Havilah นี่ใช่เลยตอนแรกที่ดู Havilah เห็นราคาก็ลังเลแพงจังแต่เขาไม่เหมือนใครตรงที่เป็นสมุนไพรสดคงดีลองมาเยอะและลองอีกสักอันนึงก็น่าจะได้สั่งมาเลยใช้ไปสองสัปดาห์ไม่เห็นจริงเหมือนคนอื่นอืมหัวเรามันคงแย่มานานต้องใช้เวลาฟื้นฟูเห็นผลช้าเร็วแต่ละคนแตกต่างกันไม่ใช่แชมพูเทวดา จะใช้ปุ๊บเห็นผลปั๊บใช้สักครึ่งขวดน่าจะรู้อย่าคิดมากรู้แค่สัมผัสแรกที่ใช้คือผมสะอาดดีสระครั้งที่สองครั้งแรกสองปั๊มครั้งสองก็สองปั๊มฟองเต็มเลยผมเราปะบ่าจริงๆมันร่วงลดลงทีละหน่อยผ่านไปหนึ่งเดือนเออเริ่มเห็นผมร่วงลดลงแล้วเห็นชัดผ่านไปสองเดือนหุยดีใจอ่ะใช้แค่แชมพูนะ ไม่บางมาก ไม่บางมากเอาใหม่ทำไมมันเขียนแปลกๆอ๋อโอเค ไม่บางมากเลยใช้เอาใหม่ขออีกที ไม่บางมากเลยไม่ได้ใช้โทนิกใช้แค่แชมพูอย่างเดียวก็เอาอยู่แล้วไล่ผมข้างหน้าจากที่ บางไปนานก็เริ่มกลับมาเดือนต่อๆมาตอนเป่าผมผมขึ้นใหม่เริ่มยาวถึงได้เห็นว่าผมขึ้นสั้นๆชี้เต็มไปหมดรวบผมกำได้เต็มมือใช้มาแปดเดือนแล้วและยังใช้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อสุขภาพผมที่ดีจากแชมพูธรรมชาติคราวนี้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ผมบางผมร่วงบางคนข้างหน้าแหว่งข้างหลังโหว่รีบบอกเขาเลยส่งข้อมูลส่งคลิปให้ดู คนไม่รู้จักก็บอกแม่ค้าก็บอกไม่เว้น ของดีต้องบอกต่ออยากให้เขามีความสุขกับผมเหมือนเรา แพงตอนซื้อถูกตอนใช้ เพราะใช้ไม่เยอะฟองก็เยอะแล้วใช้ได้นาน ผมขึ้นมากกว่าร่วง เพราะตรงที่ไม่ขึ้นมานานก็เริ่มขึ้นแล้ว ก็ขอขอบคุณคุณรสมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นคำวิจารณ์ที่เขียนมาให้ยาวมาก แต่ก็ฟังแล้วก็มีประโยชน์นะครับ ทั้งเรื่องของการที่เอ่อเรียกว่าต้องให้เวลาไม่ใจร้อนนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาว่าแพงอาจจะรู้สึกแพงตอนซื้อ แต่พอใช้แล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันราคาถูก เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันชัดเจนนะครับ ใครที่มีปัญหาสุขภาพเส้นผมนะครับ ก็อยากให้เปิดใจลองใช้ฮาวิล่าดู เพราะว่าเราอยู่คู่เรียกว่าเราอยู่คู่คนไทยมาสิบปีแล้ว เราดูแลคนที่มีปัญหาสุขภาพเส้นผมมาสิบปีได้รับผลลัพธ์ที่ดีมาโดยตลอดเลยครับ ดังนั้นใครที่มีปัญหาก็สามารถปรึกษาเข้ามาปรึกษากับเราได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมและทีมงานฮาวิล่าจะเข้ามาช่วยกันตอบครับ
Havilah ฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณลาลาลา